สวัสดีครับ ผมเก่งอัครนุ
Ninety on Sage at heaven.
กูล ชายหนุ่มวัย สิบสาม ปี ชื่อในเกมคือ johnsick แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นของมันก็คือ ในเกมที่แล้วเนี่ย ผมเจอคนดึงเกม โยนเกม เฮ้ย ไอ้เวรเอ้ย ไอ้พวกเลวระยำ เอาบล็อกอุ๊ยไปไม่ได้ โอ้ my god
นั่นแหละครับ สร้างความเจ็บแค้นให้ผมเป็นอย่างมากเลย แต่สิ่งที่แปลกคือทำไมมันถึงมาเล่นในเกมนี้ได้อีก ผมกดแรงมาทันทีเลยนะ
Player standing.
ในทีมผมห้าคนเนี่ยทำการ report มัน รวมถึงฝั่งตรงข้ามด้วยอีกมั้ง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไอ้สองตัวนี้มันไม่ได้โดนแบนทันทีเข้าใจความหมายไหม ผมกดแรงทันทีนั่นหมายความว่า ภายในห้านาทีนั้นเนี่ย ผมเข้ามาเกมทันทีเลย
We want
คือการแบนของเกมนี้เนี่ยมันมันยากเย็นขนาดนั้นเลยคุณคิดดูสิฮะ
Anyone mid?
ปกติเนี่ยเมื่อโดน report กันห้าคนหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องโดนห้ามแบนเล่นประมาณห้านาที
Stairs.
แต่กลับไม่ใช่ในเกมนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ what the fuck Riot ฮึและทำให้ไอ้สองตัวนี้เนี่ย มันกลับมาโยนเกมนี้ได้อีก ได้ยังไงกัน ผมไม่เข้าใจ
Heaven. Phoenix is at heaven.
Oh my god เก่งกันนี่หว่าเรา เราเทสิครับรออะไร
Hello, motherfucker.
อ่าตอนนี้เราต้องแก้มือเธอเธอ
Huh? Yep. Uh.
Last player standing.
Yeah.
One enemy remaining.
He's on site. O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 n site.
thirty seconds left.
Maybe get spike and plant to A. I mean, you can do that. Quickly, you have fifteen seconds.
Ten seconds left.
Nice, you got it. Ten. You're right, you're right, you're right. Behind, behind, behind.
เก่งอัครนุกูล ชายหนุ่มวัย สิบแปด ปี เกมนี้เนี่ยเรากลับมาแก้แค้นเขานะ แต่ทำไมกัน เราถึงทำได้ไม่ดีพอ เฮ้อ <laughs> นี่เหรอความสามารถของอิมแวร์เนี่ย มันทำได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> ไม่ได้เรื่องมาก เอาแล้วเปิดออกก่อน เปิดพิษออก มองไม่เห็นโว้ย วางระเบิดไปตรงไหนเนี่ย เออ ก็แค่นั้น เอาละครับ เอ๊ะ เสียงอะไร อันแน่ ไอ้นี่มันกากสุดในทีมเลยนะ มันทำให้ทีมนะจะพ่ายแพ้ รู้ไหม
Sage heaven.
เศษอยู่ข้างบน
And, and she's low, I'm pretty sure.
และไปทางบีช็อตแล้ว
Reyna's also heaven. Reyna and Sage are both
เลนหน้าอยู่ ข้างบน เฮ้ย นี่ไง
Sage is heaven. Still.
เสกอยู่บน heaven heaven บ้านป้ามึงสิ อ้าวเฮ้ย
Phoenix is on site.
มึงมั่วตลอด ไอ้เดวิน อืม นี่ไง ไอ้นี่มาติดกับดักทุกที
No more charges left.
อันนะ จ้าเอ๋ ย่องดิย่องก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตอนนี้ผมแน่ชัดแล้วนะว่ามันแฮกน่ะ <laughs>
Two heaven.
ตาที่มันกล้าทำกับเราได้ขนาดนี้นะ แม่ เสียงมาข้างหลัง เอ้ย ฝีมือยิงผมไม่เก่งหรอก แต่ว่าหูฟัง ของผมน่ะรู้
Reyna at
ดีว่าใครอยู่ไหน
um A
บ้าง
and Brim is heaven A.
นี่แหละคือพลังของผมล่ะ เก่งอัครานุกูลคนนี้ จะจัดการกับไอ้แฮกสองตัวนี้ให้ได้ มึงเปลี่ยนเรื่องกันขนาดนี้เลยล่ะ เร็วไปไหม เอาเป็นว่าเลยครับ อย่างน้อยเนี่ยไอ้แฮกสองตัวต้องโดนผมบ้างแหละ ตัวหนึ่งผมว่าไม่ได้แฮกหรอก แต่ว่ามันก่อกวนไง ส่วนอีกตัวหนึ่งแน่นอน อิมแวร์นะครับ อิมแวร์ เสียงไปทางนู้นแล้ว อยู่ข้างหน้า เอ้ยเอ้ย
One enemy remaining.
อืมอืมอืมอาจจะบลาบลาอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ มันยิง มันรู้ มันรู้ทะลุกำแพง ไอ้เหลวอืม ซุ่ม ผมไม่ชอบความซุ่มของตัวนี้จริงๆอ่ะ มันไม่ เอ้ย มาแล้ว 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 อย่าไปเพื่อน อะ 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 อะไรอะ ที่เดิมเลย ดูซิมึงจะมาอีกไหม รอฆ่ามึงเนี่ย
I'm mid.
ฉันกำลังไปกลาง อืม เหลือไอ้พวกแฮกอีกแล้วนี่ครับ มันเอาแน่แหละ ไอ้แฮกสองตัวนี้ ดูสิว่าใครจะหมูจะหมา เงียบจัง ไม่อยู่ตรงนี้นี่
Thirty seconds left.
เสียง เสียง เสียงมาละ เสียง เสียงมา ระวังตัวไว้นะ
One enemy remaining.
โอเค เหลือไอ้กระโปกตัวหนึ่งกระจอกไอ้เนี่ย <laughs> ตามคาด กระจอกอย่าบอกเจ๋งนะเพื่อน พบศัตรูแล้ว โอเค มีใครไหม อะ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 เฮ้ย เดินมาตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ตรงๆก็ตายสิครับ เอาละ ไอ้หมอนี่เนี่ยแหละ ครั้งที่แล้วผมดูคือช็อต snipe ของมันก็ ถือว่าทำมาหากินได้นะครับ แต่ต้องดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไง อืม วางไงดีเนาะ อ๋อ นี่ไง นี่แหละ นานๆทีใช้จุดนี้เนี่ย ถือว่าแจ่มนะฮะ อ่ะอ่ะอ่ะ motherfucker
Seventy-four Phoenix.
เก่งอัครานุกูลคนนี้เนี่ย
I'm that mid, by the way.
วางแผนได้อย่าง ดีเยี่ยมจ
Um, Viper, so you might want to be careful they're coming from heaven.
ริงๆผมเกลียด
Watch heaven.
เอ่อกำแพงของไวเปอร์จริงๆอะ ใช้การไม่ค่อยได้ แถมยังบดบังสายตาของเราอีก <laughs> แย่ซะไม่มี เอาละจะดูซิความสามารถของไอ้แฮกนี่มันจะขนาดไหน เอาละสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้บอกไว้แล้วว่าคนที่ใช้แฮกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะใช้นะครับก็คือ Last นะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งคือมาด้วยกันนะฮะไอ้ ไอ้พลทหารหมวกแก๊ป
Thirty seconds left.
สองคนนั้นเนี่ยก่อกวนเกมจนทำให้ผม แพ้เลยนะครับ
I reckon just camp because
แต่ดูเหมือนเกม นี้เขาจะไม่
they need to plant the spike.
ค่อยก่อกวนฝั่งนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีของเขานะครับแล้วก็เป็นโชคดีของผมในที่จะได้แก้แค้นพวกมัน
Wait, do they have spike?
One enemy remaining.
Nice.
อืม หืม หืม พอจะแพ้แล้วก็กลับมาก่อกวนอย่างนั้นเหรอ แย่มากเลย คนแบบนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนอีกตัวหนึ่งนี่ อะเอา อยู่นี่นี่เองนี่ แย่มาก มันทำให้เกมไม่สนุก <laughs> จุดหากินของผมเลยเนี่ย เป็นจุดที่แบบว่ามันมันล้ำมานิดเดียวอะแล้วมันมีเนื้อที่ที่ยิงได้เยอะอะ เฮ้ย โอ้ ผมมาชอบจุดนี้แหละเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ผมได้ฆ่าเยอะที่สุดในเกมนี้นะในแบบนี้เลย แต่ยังไงก็เถอะเมื่อเจอคนโยนเกมนะครับคุณทุกคนเนี่ยก็ต้องอย่าลืมที่จะกด report ผู้เล่นนะครับผม เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าระบบของ Riot เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า แต่ที่รู้ก็คือตาที่แล้วเนี่ย ทุกคนในทีมของผมเนี่ยกดแน่นอน report นะ แต่ทำไม เขาถึงยังไม่โดนอะไรสักอย่างเดียว นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องคิดนะครับโอ้โห โอ้ my god ให้ฉันพูดก่อนสิ
Thirty seconds left.
เมนเราจะดูดิแฮกจะร้ายสักแค่ไหน
One enemy remaining.
มันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะ เข้าใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมว่าใช้ฝีมือตัวเองดีกว่านะครับ
Defenders win.
จะสนุกกว่าในการเล่นนะครับผม โอเค สุดท้ายนี้เนี่ย เก่งอัครานุกูลอายุ สี่สิบสาม ปีคนนี้ ขอฝากjohnsickไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยก็แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ นี่ไปแล้วนะเว้ย